สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมศุภโชค ก้อนทองครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมสวน เราจะมาทำความรู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ไม่ค่อยมีแล้ว หายากเหมือนกัน ต้นพันชาติครับ ต้นพันชาติเนี่ยเป็นต้นไม้ ระยะกลางนะครับ ก็ใช้เวลาปลูก ก็15 ปีขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถนำมาใช้งานได้ เป็นไม้เนื้อแข็งครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากทีเดียว แล้วก็ ที่ว่ามันหายาก ไม่ค่อยมีแล้วในช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากว่า เมื่อก่อนนี้นะครับในอดีต เขานำไปสร้างบ้าน นำไปสร้างเสานะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมาก แม้กระทั่ง หมอนรถไฟนะครับ ก็ยังใช้ไม้พันชาติ เห็นไหมครับว่ามีความแข็งแรงแค่ไหน เดี๋ยวผมจะพามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น นะครับ แต่ก่อนที่จะไปชม ขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ ต้นพันชาติเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ เรียกได้ว่า มีเนื้อ สีเข้ม นะครับ ออกค่อนข้างจะไปทางน้ำตาลดำ อายุ ของต้นไม้เขาเนี่ย ก็พอๆกับยางนา ความสูงก็พอๆกันครับ 20 เมตรขึ้นไป นะครับ อายุยืนเป็นไม้ที่มี ระยะเวลาการปลูกเนี่ยยาวนานพอสมควร เป็นต้นไม้ที่หายากแล้วครับ ลำต้นสูงใหญ่ เหยียดตรง ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ นี่ครับคือต้นพันชาติ ซึ่งลักษณะดูภายนอกด้วยสายตาเนี่ยใกล้เคียงกันมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี ลักษณะของเปลือก ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้นี่คือต้นประดู่ครับประดู่ป่า แล้วก็ ต้นนี้ ที่ผมจะพามาแนะนำเนี่ยก็คือต้นพันชาติ ซึ่งดูจากผิวภายนอกเนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ เป็นไม้ ที่มีเนื้อ แข็ง ใกล้เคียงกัน อายุก็ พอๆกันครับ เป็นไม้ ที่มีความสูง อยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตร นะครับเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งครับ ถ้าดูจากลักษณะของใบ นะครับ ต้นพันชาตินี่นะครับ ใกล้เคียงกับ ใบของประดู่แต่ว่าเขาจะมีความดกหนามากกว่าใบของประดู่ นะครับ ซึ่งความแข็งของเนื้อไม้ความละเอียดของเนื้อไม้เนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ สามารถใช้สร้างบ้านเรือนได้ ต้นนี้ก็ประมาณ10ปีแล้วครับ ประมาณ10ปีซึ่งเขาเกิดขึ้นเองครับ เกิดขึ้นเองผมก็ ไม่ได้นำมาปลูกเองนะครับมันเป็นไม้ที่ ไม่นิยมแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งที่สามารถใช้ปลูกสร้างบ้านเรือนได้ เป็นไม้หายากชนิดหนึ่ง ไม้พันชาติครับ ไม้พันชาติ ไม้พันชาติเนี่ย ตัวคุณสมบัติ ของเขาเนี่ยมีสรรพคุณทางยาด้วยเช่นกัน นะครับ ซึ่งในตัวเนื้อไม้ของเขาเนี่ย <coughs> จะมี สารแทนนินนะครับแล้วก็ฟลาโวนอยด์ ซึ่งเป็นสารที่ทางการแพทย์เนี่ย สามารถที่จะใช้ยับยั้ง เซลล์มะเร็งตับได้นะครับ ต้นพันชาติเนี่ยมีสรรพคุณทางยา ค่อนข้างดีทีเดียว
เรื่องสรรพคุณทางยานะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมให้อีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้เนี่ย ควรจะนำมาเผาเป็นถ่าน เสียก่อนนะครับ แล้วก็บดให้เป็นผง แล้วจึงนำไปปรุงเป็นยานะครับ ใช้กับเด็กได้ดีนะช่วยดับพิษตานซาง ได้นะครับ เนื้อไม้ที่เผาแล้วเนี่ย มีสรรพคุณเป็นยาแก้พิษ ดับพิษไข้นะครับ แก้อาการเสื่องซึม แล้วก็ยังสามารถใช้ปรุงผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ แก้พิษไข้ได้นะครับ สรรพคุณที่เป็นยาเนี่ยดับพิษร้อนนะครับ แก้กระสับกระส่าย แก้เสื่องซึมได้นะครับ แก้ไข้สันนิบาต แก้โรคผิวหนังบางชนิดได้นะครับ แต่ข้อควรระวังก็มีเหมือนกันนะครับ ต้นซากเนี่ยมีรสเมาและมีพิษมากนะครับ โดยเฉพาะกระพี้เนื้อไม้แก่น รากและใบ หากนำมารับประทานเดี่ยวๆเนี่ย อย่างเช่นไปต้มดื่ม เพียวๆเลยเนี่ย ไม่ผสมกับ ไม่ปรุงรสอะไรกับ สมุนไพรชนิดอื่นแล้วเนี่ย มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะมีพิษ ร้ายแรง ในสมัยในอดีตเนี่ย พวกบรรดามิจฉาชีพเนี่ย เขาก็จะนำ ต้นชาตินี่แหละครับ ไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้นะครับ นี่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามาเรียนรู้ทาง วิทยาศาสตร์กันนะครับว่ามัน มีฤทธิ์ อะไรได้บ้างนะครับ นอกจากที่กล่าวไปแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย ก็คือสารต่างๆที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ย ช่วยสกัดยับยั้ง เซลล์มะเร็งของตับได้เป็นอย่างดี
เป็นไม้ที่น่าปลูกครับ น่าสนใจมาก ในสวนผมเนี่ย มีอยู่หลายสิบต้นเหมือนกัน นะครับ มีอยู่หลายสิบต้น ผมก็อนุรักษ์เอาไว้ ไม่ได้ตัด นะครับ ไม่ได้ขายด้วยครับ ป่าพื้นนี้ผมปลูกขึ้นมาไม่ได้ปลูกเพื่อขายต้น นะครับ ไม่ได้ขายลำต้น แล้วก็ ไม่ได้คิดว่า จะเอาไปใช้อะไรมากมายด้วยซ้ำไปครับ ในป่าแห่งนี้นะครับ มีต้นพันชาติเนี่ย อยู่หลายสิบต้น เดี๋ยวผมพามาดูต้นเล็กๆนะครับ ที่มีอายุประมาณสัก2 ปี ครับ ต้นนี้ นะครับ อายุประมาณสัก2 ปี ความสูงประมาณ2 เมตรได้แล้ว นะครับ ต้นไม้เหล่านี้เนี่ย พวกนกกาจะพามานะครับ นี่ก็ต้นพันชาติเหมือนกัน ต้นนี้เนี่ยก็อายุประมาณ 4-5 ปีได้แล้ว ครับ เกิดขึ้นมาเองโดย นกกาเนี่ยครับ มาถ่ายมูลเขาไว้ เขาก็เติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครไปทำอะไร นะครับ ต้นไม้พวกนี้ที่เกิดมาทีหลังเนี่ย ตายไปก็เยอะครับ เพราะว่า ต้นไม้ใหญ่เนี่ย เขาก็จะมีการ ทิ้งกิ่ง สลัดกิ่งของเขาทิ้ง ก็ร่วงหล่นลงมาทับบ้าง ตายไปบ้างครับ ขณะที่ต้นยังเล็ก ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยก็จะมีกิ่งไม้ นะครับ ที่เขาสลัดกิ่ง ลงมานะครับ โดยเฉพาะต้นยางนี่ครับ ต้นยางต้นตะเคียนเนี่ย ก็จะสลัดกิ่งของเขาทิ้งครับ แล้วก็ยืดยอดนี้ขึ้นไป มันก็เลยทำให้ต้นไม้เล็กๆเนี่ย ที่เกิดทีหลัง โตไม่ทันโตก็จะตายไปก่อน นะครับ ต้นพันชาติ